ทำเอา FC ถึงกับขยี้ตารัวๆนะคะ เมื่อเห็นลุคเปรียบเทียบกันจะๆแบบหาดูยากของแพรวธิดาเสียงวิหค แม้ว่า FC จะรู้ว่าแพรวธิดาก็คือสาวหล่อที่พลิกลุคมาเป็นนางเอกหมอลำสวยจัด แต่พอเห็นรูปสาวหล่อโกโก้เมื่อหลายปีก่อนมาเทียบกับนางเอกแพรวธิดาในวันนี้ ในชุดสีชมพูสวยหวาน รับวาเลนไทน์ก็ทำให้เห็นถึงความแตกต่างกันมากแบบตะลึง แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าเป็นคนคนเดียวกัน ทางผู้จัดการของแพรวธิดาบอกว่านางเอกหน้าใหม่ค่ะ ก็เดิมๆนะ เพิ่มเติมแค่ผมยาวขึ้น หน้าใหม่แต่ใจเดิม บ่าวแพรว บ้านโพนสูง เจอชุดชมพูแป๋วแหวว ติดชึ่งเข้าไปก็ว้าวุ่นเลย เก่งขึ้นนะเนี่ย บ่าวแพรวบ้านโพนสูง ถึงแม้ว่าจะต้องหากางเกงขาสั้น support ให้ใส่หนึ่งตัว ถุงน่องหนาอีกหนึ่งชั้นป้องกันไม่ให้โป๊ไม่ให้มีภาพหลุดโชว์โป๊แน่นอน ถึงยอมกล้าเดินขึ้นเวที ก็ถือว่าเก่งขึ้นแล้วนะ ขอกำลังใจให้นางเอกคนเก่งของเราหน่อยค่ะ ชุดสวยๆของนางฟ้าอิงดาวคนสวย น้องอิงต้องภูมิใจในตัวน้องแพรวอยู่บนฟ้าแน่นอน ซึ่งผู้จัดการแพรวธิดาก็ยังมีแคปชั่นของผู้จัดการแพรวธิดาด้วยนะคะ ก็เป็นภาพที่สวยจนต้องขยี้ตาจริงๆนะคะ สลัดลุคสาวหล่อมาดเท่มาเป็นสาวสวยก็หวานได้เรื่องเลยทีเดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ